And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผม bomzaghi4 นะครับผมเมื่อสักครู่เพิ่งลงคลิปสลาตันอิบราฮิโมวิชไปอำลาแขวนสตั๊ดไปนะครับผมอะไรนะสลาตันไม่ได้เลิกเล่นฟุตบอลแต่ว่าฟุตบอลเลิกเล่นสลาตันแน่ <laughs> ชอบคอมเมนต์นี้นะครับผมมาอ่ะก็เลยไม่ได้ลงคลิปอันนี้คลิปนี้นะครับในช่อง bomzaghi4 นะครับก็มาลงคลิปในช่อง bomzaghi review แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข่าวที่สำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับการอัปเดตพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะครับคือตอนเที่ยงนะครับผมก็เลยลงคลิปเกี่ยวกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ไปแล้วนะครับผมว่ามีฟังก์ชันอะไรมาใหม่บ้างนะครับก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมบนหน้าเว็บไซต์นะครับผมแต่ว่าก็มีเพิ่มเติมบน Twitter นะครับของ eFootball Official นะครับผมสำหรับแพ็คพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็น Show Time ครับแม่อย่างที่ผมเดาไว้เลยคือตอนเที่ยงผมเดาไว้ในคลิปนะครับผมว่าอาจจะไม่ใช่ Epic ก็ได้อาจจะเป็น Show Time แต่เป็นแพ็คใหม่สกิลใหม่นะครับแล้วก็เป็นสกิลใหม่จริงๆนะครับผมสกิลใหม่ของ Show Time นี้เป็นสกิลที่ชื่อว่า Edge Crossing นะครับหรือเป็นการเปิดบอล cross บอลจากริมเส้นหรือ cross ริมขอบเส้นนั่นเองนะครับ cross บอลจากริมเส้นอ่ะพูดภาษาบ้านๆเลยแล้วกันนะครับเปิดบอลจากริมเส้นนะครับแล้วมันต่างจาก Pinpoint Crossing ยังไงครับ Pinpoint เนี่ยมันเป็นการเปิดหาตัวคือเปิด cross ระบุหาตัวเป้าหมายใช่ไหมแต่ Edge Crossing เนี่ยคือถ้ามันแปลอย่างนี้คือมันเป็นการเปิดบอลจากริมเส้นนะ cross บอลจากเส้นขอบเส้นขอบสนามนะครับก็เติมไปริมเส้นแล้วเปิดนะฮะแต่ถ้าเรานิยามสกิลนะครับผมจากสกิลที่ผ่านมานะครับ Momentum Dribbling Phenomenal Finishing Game Changing Pass Fortress อ่ะสกิลใหม่ของ Show Time 4 สกิลที่ผ่านมานะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นสกิลสนับสนุนสกิลอื่นอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เนี่ยเกมยังไม่ได้อธิบายนะว่ารายละเอียดของสกิลนี้เนี่ยมันทำงานยังไงบ้างนะครับก็คงต้องรอพรุ่งนี้เกมเปิดแหละคือต้องรู้กันในเกมนะครับอีกทีหนึ่งจะมีคำอธิบายในเกมตอนนี้หน้าโปรโมทเนี่ยยังไม่มีอธิบายว่าสกิลนี้มันจะทำงานยังไงนะครับแต่ถ้าดูจากความหมาย meaning ของมันนะครับดูจากสกิลที่ผ่านมาของ Show Time 4 สกิลเก่านะครับส่วนใหญ่จะเป็นสกิลสนับสนุนสกิลอื่นๆหรือความสามารถอื่นมากกว่าแล้วก็ทำงานแบบมีเงื่อนไขด้วยนะครับหมายความว่าสกิลนี้เนี่ยมันจะทำงานอาจจะมีการทำงานแบบมีเงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับผมอย่างเช่นลงในช่วงครึ่งหลังไหมจะมีการเปิดบอลแม่นยำขึ้นไหม cross บอลแม่นยำขึ้นในช่วงครึ่งหลังหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คิดว่าประมาณนั้นนะโอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยเพิ่ม buff เรื่องของการเปิดโหม่ง gaming ได้เลยนะเนี่ย <laughs> แต่อย่างว่าเลยครับมันก็ไม่ใช่ buff เรื่องของการเปิดโหม่งอย่างเดียวไอ้4สกิลที่ผ่านมามันก็ไป buff เรื่องอื่นด้วยนะครับผมแต่ก็ทำงานแบบมีเงื่อนไขแหละนะ Edge Crossing นะครับผมนี่แหละฮะหมายความว่าก็คงมี Show Time แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีสกิลใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็เป็นสกิลพิเศษนะครับที่ไม่สามารถกดเพิ่มได้โดยไอเทมเพิ่มสกิลนะครับผมก็มีเฉพาะนักเตะ Show Time ในแต่ละแพ็คเท่านั้นเองนะครับทีนี้มีใครบ้างครับจากภาพเงาตรงนี้นะฮะก็ ต้องเป็นนักเตะที่มี skill การ cross บอลหรือความสามารถในการ cross บอลจากด้านข้างดีมากนั่นเองนะครับคือถ้ากดดูรูปตรงนี้นะเอาคนแรกก่อนดูรูปตรงนี้เนี่ยคุณดูอะไรออกไหมฮะแว็บแรกผมเห็นทรงผมเลยฮะทรงผมแบบนี้ตัวที่เปิดบอลแม่นๆและทรงผมแบบนี้จะมีใครไปไม่ได้ครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผมจะเทียบรูปเงาให้ดูเลยนะในร่างของลิเวอร์พูลนะครับเหมือนกันไหมเหมือนกันเลยนะครับผมดูมือตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับทรงผมก็เหมือนกันนะองศาของการวางแขนวางขาก็เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวอื่นอาจจะเป็นภาพอื่นนะฮะแต่อเล็กซานเดอร์อาร์โนน่าจะใช่เลยนะครับผมไม่น่าจะผิดพลาดไปกว่านี้เลยนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนคนที่2นี้ตอนแรกก็ดูยากเหมือนกันนะคนที่2อ่ะแต่ดูจากองศาของแขนและขานะครับผมก็บ่งบอกได้เลยนะฮะถ้าเทียบกับรูปนี้น่าจะใช่เลยนะครับผมก็เป็นคีเลียนทิปเปียครับผมของนิวคาสเซิลแบ็กเหมือนกันนะครับลูกฟุตบอลอาจจะอยู่ในคนละตำแหน่งกันนะครับรูปเงาเนี่ยกับรูปจริงเนี่ยอาจจะอยู่ในคนละตำแหน่งกันนะครับก็เหมือนกับ Show Time ตัวอื่นนะลูกบอลมันจะอยู่คนละตำแหน่งกันแต่ให้ดูจากแขนและขานะครับผมคีเลียนทิปเปียครับผมนะก็จะมีนักเตะนิวคาสเซิลเป็น Show Time บ้างนะครับผมลิเวอร์พูลก็มาบ้างนะไม่ใช่ทีมที่มีลิขสิทธิ์นะครับก็มีเหมือนกันอย่างฮาแลนด์เมื่อก่อนก็มีเนาะส่วนตัวที่3ครับ ก้นงอนงอนแบบนี้ฮะแขนงอนงอนบิดบิดก้นบิดบิดแบบนี้นะครับผมเขาก็คือนางชอนั่นเองฮะลุคชอครับโอ้ว้านักเตะแมนยูมาบ้างครับ Show Time <laughs> ไม่รู้ว่า Epic Big Time จะมาหรือเปล่านะครับวันพรุ่งนี้แต่ว่า Show Time ของแมนยูมาแล้วครับลุคชอครับผมโมรูปนี้เลยนะครับผมก็ทั้ง3คนนี้จะเป็นตำแหน่งแบ็คทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ตำแหน่งปีกหรือว่าปีกต่ำพวกคอสติสอะไรบางคนก็อาจจะบอกว่าคอสติสฟิลิปคอสติสหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูจากรูปเงาตรงนี้เนี่ยเป็นแบ็คทั้ง3ตัวตามนี้เลยนะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคีแลนทิปเปียและลุคชอนั่นเองนะครับผมก็มากับ skill พิเศษนะครับ Edge Crossing นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้คงได้รับชมรีวิวกันเต็มๆแน่นอนทั้ง3ตัวนี้นะครับรวมถึงมันจะมีแพ็คใหม่ๆมาอีกเพียบเลยนะครับไม่รู้ว่าผมจะทำทันหรือเปล่านะใครจะอาสาช่วยรีวิวก็ทักแชทมาหน่อยนะครับผมพรุ่งนี้หัวหมุนแน่นอนฮะวัน2วันต่อจากนี้นะครับแพ็คดราก้อนบอลก็มาใหม่ไม่รู้ว่าจะมีแพ็คขับมาขายอีกหรือเปล่าหรือยังไงนะครับส่วนใครที่พลาดคลิปเมื่อตอนเที่ยงที่ช่อง bomzaghi4 นะครับก็ไปติดตามได้นะครับผมพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันการอัปเดตใน patch ใหม่ 2.6.0 นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมเพิ่ม skill ไม่ใช่เพิ่ม skill เพิ่มช่องตัวสำรองนะครับผม reset ค่าพลังได้ระบบ co-op นะจับคู่เล่นกันแบบคู่หูนะฮะก็รายละเอียดไปดูที่ช่อง bomzaghi4 นะครับถ้าอยากฟังรายละเอียดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะช่อง bomzaghi review นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยว มีแพ็คใหม่ๆเยอะๆแบบนี้เนี่ยลงคลิปในช่อง bomzaghi4 ไม่หมดแน่นอนนะต้องมาลงคลิปในช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ